มาพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวแลงนำกัน ลาบเป็ดพี่น้อง มื้อนี้ลาบเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ มีมะเขือ ก็มีหมากแตง มีผักกาด มีผักแพวพร้อมพี่น้อง ลาบเป็ดนี่แต่เนื้อสุกก็เด้อพี่น้องเด้อ เนื้อน่ะสุกแล้วแต่เลือด ใส่เลือดเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา โอ้ย หวัดบ่ทันเซาอยู่พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง นี่ลูกโดดหลายอยู่มื้อนี้ เผ็ดอีกคือเก่า แต่เผ็ดปานใดก็มักพี่น้อง คันบ่เผ็ดกินข้าวบ่แซ่บ ผักแพวพี่น้อง เข้ากันดีครับ ลูกโดดพี่น้อง คันบ่เผ็ดเฮาก็ใส่ลูกโดดเอา มะเขือ ใส่เลือดพี่น้อง แต่เนื้อเป็ดน่ะสุกแล้ว แต่เลือดบ่สุก ใส่ลูกโดดดีกว่า เต็มปากกูเลย ผักกาดพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเลิกแหน่จักหน่อยพี่น้อง 4 ทุ่มแล้ว กับผักแพวเข้ากันดีพี่น้อง จ้ำเลือดก่อน สดเลยพี่น้อง สดเลือดเอา แต่ผักแพวเข้ากันดีแฮงเนาะ คำใหญ่ๆ เลย ยังติดมือเนาะ คือดำแถวบ้านเนาะ ลูกโดด ลูกโดดพันเบิดพี่น้อง นี่ ลูกโดดคู่คำด้วยบาด โอ้ แซ่บดีเนาะ พี่น้อง มื้อนี้แซ่บคัก มะเขือก็น้อยๆ บ่ต้องหน่วยใหญ่ หมากแตง แก้เผ็ด ลูกโดดอีกแล้ว นี่เลือดมันพี่น้อง <coughs> โอ้ย สุดยอดครับมื้อนี้ ลาบเป็ด แซ่บหลายจนออกไป <laughs> เต็มปากอันเนี้ย โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย พวกไตพวกหยังพวกตับมันก็ซอยใส่กันดีแฮง โอ้ย แซ่บอยู่ครับมื้อนี้ลาบเป็ด ก่อนอื่นถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เลยครับเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณจากใจครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ โอ้